ตอนนี้เราก็จะไปตามรถไอติมนะคะ <laughs> ไปไปไป เรากินอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปตามรถไอติมก่อน นี่นี่ไม่ใช่ นี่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  เนี่ยนี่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  ไอติมไอติม นี่นี่นี่ นี่ค่ะ เราตามเจอแล้ว โอเค โอ้ย กินไอติมก่อน
อะไรจ๊ะ
มีอะไรมั่งอะคะ
เครื่องเหรอ
ค่ะ
ฟักทองข้าวโพดกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ด้วยแล้วขนมปัง
เอา
Yeah, cone.
คนเล็กคนใหญ่
โคน
Coconut.
คนกลางเนาะ
อ่าเอา
ใหญ่สุด
เอาขนมปังค่ะ
เอารสอะไรกันโคน
มีรสอะไร
ที่ช็อกโกแลตวานิลาสตรอเบอรี่
เอาวานิลากับช็อกโกแลต
เครื่องเอาข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวอย่างเดียว หนูเอาข้าวเหนียวกับอันนี้ค่ะหวานหวาน
วานิลาอย่างเดียวดีกว่า
หนูเอาช็อกโกแลตนะคะ
เอากล้วย
เอาขนมปังค่ะ
ข้าวเหนียวอย่างเดียว
What you want?
I want cone.
โคน
Ice cream. Is that coconut or
อันนี้อะไรเนี่ย
vanilla?
วานิลา
วานิลา
Vanilla. Okay.
coconut ก็มีครับ
Do they have coconut?
มี coconut มี
มี มี
Yeah.
ฮะ
Yeah, coconut.
ช็อกโกแลตครับ
ค่ะ <laughs> สักพักรถชน
ไหม
เอาค่ะ
ครับผม
Oh.
ขอบคุณค่ะ อืม ว้าว
Yeah, and but cone and coconut. Sure.
เอาอะไร อุ๊ยขอโทษค่ะ
อันเนี้ย
Yeah.
ผสมคิดจะกินยังไงอะ
ฮะ
ผสมคิดจะกินยังไง ก็กินก่อน ค่อยขับรถ เอาแมสเขาไปไหนวะ
บ่ฮู้
ช็อกโกแลตไหมครับ
เอาด้วยค่ะ
Yeah, chocolate.
ครับ
All right.
ขอบคุณค่ะ
60 บาท
60 โอเค
ขอบคุณครับ